สนามบินทอมโซ ประเทศนอร์เวย์ นะครับ หิมะครับ จากตามภูเขา พาลูกหลานมาเที่ยวครับมากันหลายคน ลูกหลาน น้องปานยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเออยิ้มหน่อยนี่เด็ดดีเอายิ้มหน่อยมานี้มานี้ยิ้มหน่อยเอาพี่ปาดยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยพี่ปาดยิ้มหน่อยพี่ปาดนี่เอาไม่ยิ้มเหรอ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย นูอาการก็มาด้วย นอร์เวย์ครับขณะนี้เวลา เที่ยง 30 นาทีครับเที่ยง 30 นาที มันจะมืดครึ้มอยู่อย่างนี้นอร์เวย์มันเป็นดินแดน พระอาทิตย์เที่ยงคืน ถึงเที่ยงก็อากาศขมุกขมัวเหมือนประมาณ 6:30 บ้านเราเลยครับ 6 โมงเย็นครึ่ง บ้านเราคล้ายๆกันครับ วิวสูงนะเมืองทอมโซ บนยอดเขา ครับ ครับข้างล่างคือเมืองทอมโซ่นะครับดูจากยอดเขาที่ขึ้นมา ดูนะครับจะขยายดูนะครับ นี่ครับ เมืองทอมโซ่ครับ เมืองทอมโซ่นะครับดูบนยอดเขานะครับสวยงามดีนะครับ เมื่อในอดีต117 ปีที่แล้วนะครับพ.ศ. 2450วันที่ 14 กรกฎานะครับรัชกาลที่ 5 พระปิยมหาราชเคยเสด็จ มาชม พระอาทิตย์เที่ยงคืนที่เมืองทอมโซ่นี่เลยครับแล้วก็มาดู แสงเหนือด้วย น่าสนใจนะครับเมืองทอมโซ่ นี่หมอการนะครับ หมอการหมอโกนะครับน้องไปน น้องปรีนน้องปราณ น้องปลา
อันนี้ใส่ได้แล้ว
อยู่ที่แม่ มาอยู่บนยอดเขาของเมืองทอมโซ่ ในวันที่ 15 มกราคม 2567 นะครับ วิวบนยอดเขานะครับมากับเด็กๆด้วยดื้อน้องปานน้องปีนคลุกลงไปในหิมะเดี๋ยวหิมะจมนะลูก เร็ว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  มาทางนี้ปู่มาทางนี้ ไอ้ปู่จะไปดูเมืองทอมโซ่นะครับมาอยู่บนที่สูงแล้วเราไปดูบน วิวของเมืองทอมโซ่ มาดูทางนี้ดีกว่านะครับ วิวสูงของเมืองทอมโซ่บนยอดเขานะครับ หิมะเต็มไปหมดเลย ดูเลยครับ นี่เมืองทอมโซ่ครับ สวยไหมครับ วิวเมืองทอมโซ่ครับ สวยนะครับ ขาวโพลนไปด้วยหิมะครับ
ไม่เอานะ
น้องปานน้องปันดูเข้าไปที่เรนเดียร์เลยเอาหิมะให้มันหน่อยมันอยากกินหิมะ น้องปันให้หิมะเรนเดียร์
มันใจดีใจดีไหม
มันใจดีมันไม่กัดหรอกมันยิ้มมันจะกินน้ำแข็งมันดมอยู่ มันดมพี่ปราดอยู่ มันดมพี่ปราดอยู่ดูที
นี่ไงลูกก็
โอ้
ได้
หิมะตกไปเลย
ได้
เออ
หลุดตลอดเลยลูก
เอาเข้าไปสนุกไปเลย
งั้นไม่ต้องใส่แล้วก็ได้
เอาวิ่งไล่เรนเดียร์แล้วเอาวิ่งไล่เรนเดียร์แล้ว
ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม โอเค วิ่งต่ออยู่
มันเย็นมือแต่มันชอบ
นะ
พัง มันชอบหลุดตลอดเวลา
โอเค
เลย
โอเคได้ไหม โอเคมันนี่แต่เด็กๆมันปื้อ
น้องปันกำลังเอาอาหารให้ไอ้เจ้ากวางเรนเบียร์ เจ้ากวางเรนเดียร์น้องปันจะให้ได้หรือเปล่าน้องปันหนูมันวิ่งหนีน้องปันแล้วเหรอลูก
มันปล่อยมัน
มันวิ่งหนีน้องปันแล้วนู้นเขามาหาน้องปันแล้วนู่นตัวนั่นน่ะ
มันมาหาแล้วมาหาน้องปันแล้ว
ปาไปให้หน่อยให้กินหน่อย ให้กินหน่อย
อย่าเข้าทางหลังลูกไม่เอา
เดี๋ยวมันจะดีดหมูกับลูก พี่ปาดเอาไปให้เจ้าเรนเดียร์ที่ไม่มีเขามันจะไม่ทิ่มตา มันวิ่งหนีน้องปันแล้วน้องปันแล้ว
แล้วเรียกโยนใส่ดาดี
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่โยนลูก
แต่ใช้
เดี๋ยวดีหนาวนะ
โยนใส่
พี่ปาด
คุณปู่ คุณปู่ได้ไหม
คุณปู่ได้